กระทรวงอุตสาหกรรมขับเคลื่อนโครงการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนสู่ความยั่งยืน พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โครงการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนสู่ความยั่งยืน เป็นโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ให้มีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ โดยเน้นการพัฒนาอย่างสมดุลในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ผ่านการเสริมสร้างศักยภาพชุมชน เช่นการสร้างรายได้จากกิจกรรมลดคาร์บอน การพัฒนาเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขยายช่องทางการตลาด และการส่งเสริมความมีส่วนร่วมในชุมชน ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงทั้งด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติ เป็นศูนย์กลางของภาคใต้ตอนบนที่มีฐานเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ทั้งเกษตรกรรม การแปรรูปสินค้าเกษตร และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม รวมถึงเป็นแหล่งพลังงานชีวมวล และอุตสาหกรรมอาหารที่สำคัญของประเทศ สามารถต่อยอดสู่ตลาดระดับประเทศและตลาดโลกได้ หากได้รับการสนับสนุนด้านทุน ความรู้ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม ล่าสุด นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนสู่ความยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2569 มุ่งเน้นการให้ทักษะแก่ผู้เข้าร่วมอบรมผ่านการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง โดยกำหนดการเรียนรู้ 2 หลักสูตร คือการทำคั่วกลิ้งอัดกระป๋อง และการทำติ่มซำซาลาเปา ซึ่งจะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ เปิดมุมมองในการประกอบอาชีพเสริม ต่อยอดธุรกิจได้ จนทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่ไปกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม กิจกรรมดังกล่าวจะช่วยเสริมพลังให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้จริง ขยายโอกาสทางเศรษฐกิจ และกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม เพื่อให้ประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกับการสร้างความมั่นคงให้แก่ระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ